สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าสินค้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้หยิบเอารองเท้าตัวสีสันเจ็บตา เจ็บใจ เจ็บจี๊ดมาทำการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง รองเท้าคู่นี้อย่างที่เห็นกันนะครับ นั่นก็คือรองเท้า Nike Mercurial Vapor 11 นะครับ หรือว่า Nike Mercurial Vapor XI นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าตัวใหม่ล่าสุดที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เทคโนโลยีจัดเต็มแล้วก็ สีสันเจ็บจี๊ดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันแบบรอบๆกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับสีของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ นั่นก็คือสี เขียวสะท้อนแสง บอกได้เลยว่า ใครที่ชอบรองเท้าสีเจ็บๆสีจี๊ดๆนะครับ คู่นี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าสีเขียวสะท้อนแสงทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงพื้นด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าวัสดุหลักๆที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้าคืออะไรนะครับ วัสดุหลักๆที่นำมาใช้ทำตัวรองเท้าคู่นี้ก็คือวัสดุตัว เดิมอยู่นะครับ นั่นก็คือ Tenchin Microfiber นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ มีความกระชับแล้วก็มีความเบามากๆนะครับสำหรับรองเท้า หนังสังเคราะห์ Tenchin Microfiber ตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุตัวเดียวเลยที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่พื้นผิวของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้เลย พื้นผิวของตัวรองเท้าคู่นี้จะถูกออกแบบมาให้เป็นลอนนะครับ ลอนของตัวรองเท้านะครับ เห็นไหมครับ จะถูกออกแบบมาให้เป็นลอนนะครับ เวลามือลูบก็จะรู้สึกนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวพื้นผิวแบบนี้นะครับ Nike ให้ชื่อว่า Speed Touch นะครับ ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการ control ลูกบอลให้ดียิ่งขึ้นนะครับ บริเวณหน้าเท้า ด้านหน้าพาดยาวมาจนถึงด้านข้างนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Nike สีดำนะครับ แล้วก็จะมีลาย เป็นสีคล้ายๆกับ เม็ดข้าวเม็ดทรายนะครับ อยู่ตัว Nike นะครับ เป็นมีสีแดงสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ พาดยาวมาจนถึงด้านข้างของตัวข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้า ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ก็จะมีคำว่า Mercurial นะครับ สีดำติดอยู่นะครับ ส่วนบริเวณส้นรองเท้านะครับ เกาะกันกระแทก ด้านในนะครับ ก็จะมีแผ่นกันกระแทกอยู่ด้านในนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าก็จะมีรอยเย็บของตัวรองเท้านะครับ แล้วก็จะถูกปิดทับไว้ด้วยแผ่นฟิล์ม Nike Skin นะครับ ถูกปิดทับไว้นะครับ ส่วนบริเวณข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ เช่นเดียวกับ ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีดำนะครับ แล้วก็จะมี ลวดลายสีสันต่างๆอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวรองเท้านะครับ คราวนี้บริเวณด้านบนของตัวรองเท้าบริเวณ รูรอยเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเช่นเดียวกับตัวสีของตัวรองเท้าเลยนะครับ แล้วก็มีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด 6 คู่นะครับ ก็ยังออกแบบมาให้เป็น มีรู รอยเชือกรองเท้าอยู่ข้างละ2รูนะครับ ก็คือรูเข้าแล้วก็รูออกรูเข้าแล้วก็รูออกนะครับ เชือกรองเท้าก็ถูกออกแบบมาให้เป็นลักษณะของเส้นแบนแล้วก็เส้นใหญ่นะครับ ส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับ ตรงปลายก็จะมีสัญลักษณ์ Nike สีดำติดอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงกลางของลิ้นรองเท้าก็จะมีสัญลักษณ์ All Condition Control นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เสริมเข้ามาในตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะมีเฉพาะรองเท้าตัวโคตรท็อปแล้วก็ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ สัญลักษณ์ ACC ตัวนี้ก็คือ ช่วยเพิ่มศักยภาพในการ control ลูกบอลแล้วก็กันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในตัวรองเท้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวรองเท้านะครับ คราวนี้เรามาดูบริเวณด้านในของตัวรองเท้ากันบ้างนะครับ ด้านในของตัวรองเท้านะครับ บริเวณ ส้นรองเท้าทั้งหมดตรงนี้ก็จะมี เป็น ขอบเสริมด้วยขอบฟองน้ำด้านในนะครับ แล้วก็แผ่นรองรองเท้าก็จะเป็นแผ่นสีดำนะครับ แผ่นรองรองเท้าก็จะมีคำว่า Mercurial ติดอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมชอบจริงๆนะรองเท้าสีเขียวคู่นี้ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันที่พื้นรองเท้ากันบ้างนะครับ พื้นรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็คือวัสดุ ใหม่หมดเลยนะครับ รวมไปถึงปุ่มด้วยนะครับ วัสดุหลักๆที่นำมาใช้ในการทำพื้นรองเท้าก็คือวัสดุไนลอนนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความเบากว่าเดิมนะครับ Vapor 10 ใช้ ไมโคร คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มาทำตัวพื้นรองเท้านะครับ ส่วน Vapor 11 นี้ก็ใช้ เทคโนโลยีหรือว่าวัสดุใหม่นะครับ ที่เรียกว่าไนลอนนะครับ ซึ่งมีความเบากว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่น มากกว่านะครับ มากับปุ่มที่เป็นลักษณะของลูกศรมากกว่าน้อยกว่านะครับ ซึ่งปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ Nike ให้ชื่อว่า Chevron Stance นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่มีลักษณะที่จะเกาะพื้นแล้วก็ดีดตัวออกตัวได้ดีกว่า ปุ่มในลักษณะปุ่มใบมีดธรรมดานะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการออกตัวแล้วก็การวิ่งนั่นเองนะครับส่วนบริเวณพื้นลายของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับถ้าสังเกตกันดูดีๆจะเห็นว่าเป็นลักษณะของคล้ายกับซี่โครงหรือว่าเป็นกระดูกงูใช่ไหมครับตัวนี้นะครับคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า soft liner นะครับซึ่งจะช่วยลดแรง กด นะครับลดแรงกดเวลาเรากดเท้าลงไปนะครับแล้วก็กระจายน้ำหนักแล้วก็จะช่วย ในเรื่องการเกาะพื้นนะครับการออกตัวการดีดตัวทำให้การวิ่งหรือว่าการสปรินต์ทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บริเวณปุ่มนะครับด้านหน้า5ปุ่มตรงนี้ก็จะถูกทะยานออกไปด้านหน้านะครับส่วนปุ่มด้านข้างเท้าตรงนี้ก็จะออกไปทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพในการหมุนตัวนะครับส่วน บริเวณ4ปุ่มท้ายก็ยังเป็นปุ่มใบมีดเหมือนเดิมนะครับกึ่งกลางก็จะมีสัญลักษณ์ไนกี้สีดำติดอยู่นะครับ มีอะไรอีกล่ะ ขอบของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับขอบของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับถ้าสังเกตกันดูดีๆนะครับขอบของตัวรองเท้าคู่นี้จะถูกยกสูงขึ้นมานะครับเพื่อ เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มดิเพื่อ ลด เรื่อง การฉีกหรือว่าการ อ้าของพื้นรองเท้ากับตัวรองเท้านะครับแล้วก็ช่วยลดแรงกระแทกเวลา เจอบอลเข้าบอลหนักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพื้นรองเท้าคู่นี้นะครับจะถูกอัดด้วยกาวความร้อนสูงนะครับ ดูกันดีๆจะไม่มีรอยแยกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าพื้นไนล่อนตัวนี้นะครับมีความเบาแล้วก็ความยืดหยุ่นสูงมากนะครับมันยืดหยุ่นขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลอง งอรองเท้าให้ดูนะครับเห็นไหมครับ งอมือเดียวเลยอะ งอมือเดียวนะครับแล้วก็ ปล่อยตัวรองเท้านะครับเห็นไหมครับ มันดีดกลับตัวออกมาค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ ดีมากๆนะครับสำหรับพื้นตัวนี้นะครับมีความยืดหยุ่นสูงสามารถบิดได้เลยเห็นไหม ครับ เป็นพื้นที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับสำหรับพื้นตัวนี้นะครับ แค่สีรองเท้าก็บอกได้เลยว่า กินขาดทั้งสนามแล้วล่ะสำหรับสีรองเท้าตัวนี้นะครับเอาเป็นว่าใครนะครับที่สนใจรองเท้าสีเขียวสะท้อนแสง Nike Mercurial ตัวนี้นะครับสอบถามมาได้ตาม ID Line หรือว่าเข้าไปกดไลค์ใน Facebook หรือว่าจะทัก แอดเพื่อนมาใน Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองก็ได้นะครับพิมพ์ในช่องค้นหาว่ารองเท้าฟุตบอล กันเองนะครับเจอแน่นอนนะครับจะมีอยู่2แฟนเพจนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ